สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม FC Mobile นะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับ ทางสามตัวนะครับ เป็นเรโน่นะครับ จากฟูแล่มนะครับ แบ็กซ้ายเป็นโรเบอร์ตันนะครับ แบ็กขวาเป็นลูคัสวัตเคสนะครับ เซนเตอร์แบ็กยืนคู่เป็นวิเซลกับ เนบิทบรินนะครับ ช่วยอยู่แมนยูจำได้ วิเซลนี่ตอนนี้เหมือนจะไม่อยู่แอตมาดริดนะครับเหมือนจะย้ายแล้วนะครับกองกลางมีเปดี้นะครับ มีฟลอเรนเวียตแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ ส่วนปีกซ้ายเป็นวินิซิอุสนะครับ ปีกขวาเป็นราฟินญานะครับ และกองหน้าเป้าเป็นมุลเลอร์ เราใช้แผน 4-3 Attack นะ กด rank กันดีกว่า โดยความรวดเร็วนะครับ สุ่มตัวอย่างรวดเร็ว โดยทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็น ทีมจากซาอุหรือเปล่า line up เราก็ตามนี้เลยนะครับ ฝั่งเขามีโรนัลโดนะครับ มีเบอร์นาโดซิลวา เริ่มเคลียร์จากฝั่งเรานะครับ มุลเลอร์ส่งไปที่เวียต มีเปดี้โรเบอร์สัน ต่อไปให้วีซิอุส แทงกลางให้มุลเลอร์กลางวิ่งไปแล้วโฟเรนเวียต ต่อมาให้ไม่ดีนะครับไม่ดี ผมนี่ผมไม่ดี นี้ ฝั่งเขาเริ่มกระจายตัวนะครับ หาช่อง ดักได้ครับ เปดี้ส่งให้สุด รถวนวนหาเพื่อน ฝากมาที่กลาง เปดี้ส่งให้เวียดเวียดทันไหม ฉลับหรือเปล่ามันบอลฉลับนะครับได้เตะมุมครับ เปิดเข้าไป เสาไกลนะครับง้างยังนะครับติด เวียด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 หา ง้างโอ้โหปัดไม่ได้นะครับซูซูกิ มุลเลอร์ง้างโอ้ ไม่น่ารีบยิงนะเมื่อกี้น่าจับบอลก่อน ได้ส่งไปให้วิเซล โรเบอร์สันขึ้นมาจากปีกซ้ายครับมิซูอุส เปดี้ให้ช่องไปให้มิซูอุส คืน ติดอีกแล้วครับ เดี๋ยววิ่งไล่มา มิซูอุสขยันนะครับแย่งบอลกลับมาได้ มาเข้ากลางไปที่มุลเลอร์ มุลเลอร์ดูเพื่อนมิซูอุสแตะหลอกกันทีง้างปัดได้แล้วครับซูซูกินะ ยาถือว่าดีพอใช้ได้นะครับ ยังหม่งกันไม่ได้นะครับเปดี้ได้บอลส่งให้เวียดเวียดเห็นเพื่อน ไม่ดีนะฮะวันนี้ส่งไม่ดี เปดี้ได้บอลมาอีกแล้ว ดูหาช่องเปดี้ง้าง วิ่งออก เปดี้ออกครับ ครึ่งแรกไปครับเมื่อสกอร์0-0นะครับ มุลเลอร์ดักบอลได้ แต่พาหลอกไปหนึ่งที ไม่ทัน จะส่งให้เพื่อนนะ เปดี้วิ่งเบียดไม่ชนะครับ โอ้เกือบเกือบเลยครับ เปิดมาเข้ามือโรเมโน ดูเพื่อนอยู่ครับ ส่งให้เปดี้เปดี้ขอต่อไปให้วินิซิอุสวินิซิอุสใช้ความเร็วเห็นราฟินยาแล้วนะครับหลุดเดี่ยวจังหวะนี้ ทำยังไง เรียบร้อย อะไรไม่รู้ เราได้มา1ประตูแล้วครับ มุลเลอร์เห็นเพื่อนแล้วราฟินยาได้บอล แล้วแต่หลบ ให้มุลเลอร์ง้างเรียบร้อยครับ ทีมเราหาช่องกันดีมากครับ ได้บอลอีกแล้วที่มุลเลอร์ มุลเลอร์วิ่ง เห็นเพื่อน วินิซิอุสยังได้บอลอยู่มาที่เวียด เวียดแต่ง ง้างปลายมือนะ ซูซูกินะเหนียวมาก มุลเลอร์มง ข้ามไปนะ เรามีการเปลี่ยนตัวครับเวียดกับมาโดน่าครับมงโอ้โหมง จะกรอบเขตโทษนะ มุลเลอร์เห็นตรงกลางวินิซิอุสส่งเบาเหลือเกินง้างเรียบร้อย นาทีที่83นะครับ บอลมาที่มุลเลอร์ มุลเลอร์แย่งไม่ได้ครับโรเบอร์สันดักไว้ได้แต่โดนแย่งไปทีวิกเกอร์ ส่งคืนหลังมา ต่อที่โจน มาโดน่า มุลเลอร์ วนรอเพื่อน สายวิ่งไปแล้วนะครับเปดี้ ดูเพื่อนมาโดน่าง้างเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเราจบด้วยสกอร์ 4-0 นะครับ การแข่งของเราวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ